ณวัฒน์เตรียมหาประเทศอยู่ใหม่หากลุงตู่อยู่ต่ออีก ห้า ปี จากกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมศูนย์ดิจิทัลชุมชน ตำบลมะม่วงสองต้น อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช และมีการกล่าวว่าทุกอย่างต้องใช้เวลาและต้องแก้ไขทั้งหมด ผมคิดว่าใน ห้า ปีข้างหน้าหลายอย่างต้องดีขึ้นจากโครงสร้างที่ทำใหม่ทั้งหมดจนถูกโลกโซเชียลตีความว่า นายกรัฐมนตรีกำลังขอเวลาอีก ห้า ปี ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม หกสิบสี่ ทางด้านณวัฒน์ อิสรไกรศีล ผู้อำนวยการเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล และพิธีกรชื่อดังได้โพสต์ถึงกรณีดังกล่าวผ่านเฟซบุ๊กณวัฒน์ อิสรไกรศีล โดยระบุข้อความว่า เอาเลยอีก ห้า ปีอยากทำอะไรทำจะพลิกโฉมประเทศฮ่าฮ่าฮ่าผ่านมา เจ็ด ปียังกู้จนพัง มอบความทุกข์ความจนให้ขาวไทยได้ขนาดนี้ อยู่ต่ออีก ห้า ปีใครอยากอยู่ก็อยู่กันตามสบายครับ เตรียมหาประเทศอยู่ใหม่ดีกว่าครับ ขี้เกียจรับผิดชอบเงินกู้และเสียเวลาเสียโอกาสในชีวิตทั้งนี้ หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไป ได้มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็น และแชร์ส่งต่อโพสต์ดังกล่าวกันมากกว่า หนึ่งพัน ครั้ง